แม่มาเจอไพศาลีตั้งแต่ปี57ค่ะ มาคบกับหมู่กลุ่มเนี่ยเรามาแล้วว่าอย่ามาขัดเกลาตัวเองไง มาอยู่กับพวกไพศาลี ก็ดีมาฟังเทศพ่อท่านก็ รู้สึกว่า เราอยากมาขัดเกลาตัวเองแบบว่าเอาไปปฏิบัติที่บ้านไง ฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเนาะมันก็ เราก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะมันมาฟังพ่อท่าน2 วันมันก็โอเคนะ มันก็ดี มาอยู่กับหมู่กลุ่มเนาะมันก็ดีขึ้นมาเจอมิตรดีสหายดีเนาะ แบบว่า เราเจอกันแล้วก็เจริญธรรมกันทุกวันทุกวันเงี้ย มาได้เพื่อนใหม่ได้อะไร ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะว่ามาถูกทางแล้วแม่มาถูกทางแล้วแล้วแม่คิดอย่างนี้เนาะ มาถูกทางแล้วมาเจอกับคนอโศกเนาะ ไป กินง่ายอยู่ง่าย แม่ก็กินมื้อเดียวมา ได้2 วันละแต่อยู่บ้านกิน2 มื้อค่ะ ตอนเช้านี่จะปั่นน้ำกินก่อน ปั่นน้ำกินพอกินข้าวเที่ยงก็ตอนเย็นๆก็เอานิดหน่อยอย่างบางวันเราก็กินยาเนาะให้ฟังธรรมะให้มากขึ้นไง พัฒนาตัวเอง อย่างเงี้ย มันจะได้ขัดเกลาจิตใจตัวเองเนาะ แบบ ให้ขัดเกลาตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ไง แต่เดี๋ยวนี้ยายก็ วางใจได้เยอะเดี๋ยวนี้นะวางทุกอย่างอะ มากับหมู่กลุ่ม เขาจะพูดอะไรเขาจะว่าอะไรยายไม่กระทบกระทั่งสักอย่างละเดี๋ยวนี้นะเสยอย่างเดียวเสย